เล่นลูกโป่
เล่นลูกโป่ง
ง
เล่นลูกโป่ง
โอ้ดูดีดูดีไหนลองเป่าอีกทีสิ
ลูก
โอ
ว้า
้
ว
ยสีสวยอ่ะ
<laughs>
พวกเรารู้หรือเปล่าว่าทำไมมันถึงมีสีอยู่ในไอ้เจ้าแต่ละลูกโป่งที่ออกมา
มันมีแสงเข้ามาแล้วมันทำให้แสงมันแผ่เข้าไปในลูกโป่งหรือเปล่าคะ
นะโอเคมีส่วน
อาจารย์ครับ ตัวกลางจากอากาศกับสบู่อะครับ
นี่
น่าจะทำให้มันหักเหแสงกันหรือเปล่าครับ
นี่โอ้โหนี่โหพี่พิงหยางมีหลักการใช้คำว่าหักเหของแสงเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราอาจจะเคยเห็นในชีวิตประจำวันต่างๆรวมไปถึงการประยุกต์ใช้ในอุปกรณ์บางชิ้นที่เราอาจจะคุ้นเคยด้วยงั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ สิ่งแรกเลยที่อยากจะให้พวกเราช่วยกันสังเกตอันแรกสุดเลยก็คือเป็นน้ำสบู่ก็ได้น้ำยาล้างมือก็ได้อะไรก็ได้อาจารย์มีเส้นลวด
ที่ช้อนปลาทอง
อาจารย์เอามาบิดเพื่อให้มันเป็นลักษณะเป็นวงรูปร่างอะไรก็ได้ของอา
<laughs> ที่ช้อนปลาทอง
ใจ
ลีรูปร่างอะไรเนี่ย
หัวใจ
เอาใจสวยงามของยางสี่เหลี่ยมนะโอเค
ทีวีครับลูก
ทีวีรูปทีวีโอเคเดี๋ยวอาจารย์จะให้พวกเราลองจุ่มเข้าไปในเจ้าน้ำสบู่ที่อาจารย์ทำมาเนาะแล้วก็พยายามจะดึงลวดขึ้นมาสังเกตดูซิว่าเห็นอะไรบ้าง
อ๋อนี่ไงคะ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นเป็นเหมือนสายรุ้ง
พวกเราสังเกตไหมว่าเราจะเริ่มเห็นลักษณะสีเป็นรุ้งๆเนี่ยอยู่บนอะไรก็ตามที่เป็นลักษณะเป็นฟิล์มซึ่งลูกโป่งเมื่อสักครู่ก็เป็นฟิล์มเหมือนกันนะแต่มันอยู่ในรูปของวงกลมทรงกลมเนาะเอาล่ะเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งอย่างเดี๋ยวอาจารย์เอามาโชว์ให้ดูอันนี้อาจารย์มีจาน
ตอนนั้น สุกวงกลม
แล้วอาจารย์เดี๋ยวใส่น้ำไปเอาล่ะประมาณนี้สมมุตินะแล้วอาจารย์มีน้ำมัน
อ๋อ มันจะแยกชั้นใช่ไหมครับ
น้ำมัน
อ๋อ มันเป็นเหมือนฟิล์มเลยฮะ
นี่ไง เป็นแบบเหมือนฟิล์มเลยค่ะมันเหมือนบางๆ
นะตอนที่อาจารย์หยดลงไปเนี่ยอาจารย์รอมานิดหนึ่งเนาะไอ้เจ้าตัวคราบน้ำมันมันก็ขยับตัวมันเองขยับไปสักพักหนึ่งจะเห็นได้ว่าตอนเริ่มต้นเราอาจจะไม่เห็นสีที่เป็นสีม่วงสีเขียวสีรุ้งนี่ชัดขนาดนี้มันจะมีบางจังหวะที่มันเริ่มชัดขึ้นแหละ
อ๋อ อย่างตรงนี้มันเริ่มกลายเป็นสีเขียวแล้วก็
ตอนนี้นะคะ
มันอาจจะมีบางอันสีเขียวมีอันสี
กลับเป็นม่วง
วันนี้สีฟ้า
ฟ้าสีครามนี่สีม่วง
สีม่วงสีเหลือง
ต้องรอไปอีกสักพักหนึ่งสังเกตไหมมันก็เปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์อยากจะให้พวกเราและน้องๆทางบ้านได้สังเกตเห็นก็คือมีลักษณะการเคลื่อนที่ของไอ้เจ้าตัวฟิล์มเนี่ยแหละแต่การเคลื่อนที่ของมันเนี่ยส่งผลให้ไอ้เจ้าแสงที่ปรากฏให้เราเห็นเนี่ยก็เปลี่ยนตามไปด้วยเอาล่ะเพื่อจะอธิบายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนฟิล์มต่างๆเนี่ยเป็นยังไงเนาะอาจารย์ขออนุญาตต้องมีแผนภาพมาช่วยนิดนึงนี่พวกเราที่เห็นคือด้านล่างบริเวณที่เป็นไฮไลท์ด้านล่างตรงนี้คือนี่คือฟิล์มสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนึกภาพนี้ว่าพอแสงวิ่งเข้ามาเนี่ยการที่มันเป็นฟิล์มเนี่ยแสดงว่าแสงเนี่ยจะต้องเกิดการสะท้อนเนี่ยสองครั้ง ก็คือที่ผิวบนและที่ผิวล่าง ถ้าอาจารย์มีคลื่นจริงคลื่นมันวิ่งมาเต็มไปหมดเลยเนาะแต่สมมติอาจารย์เปรียบเทียบแค่2อันใกล้ๆกัน A เนี่ยสังเกตเนาะมันต้องวิ่งเข้าไปในเนื้อฟิล์มก่อนแล้วก็จะสะท้อนผิวล่างของฟิล์มเพื่อจะย้อนกลับขึ้นมาส่วนอีกอันนึงเนี่ยสะท้อนจากผิวบนไปเลยมันก็เลยเสมือนกับว่าฟิล์มเนี่ยทำให้คลื่นส่วนหนึ่งต้องวิ่งไปอ้อมที่ผิวข้างล่างเพื่อจะโวกกลับขึ้นมาเจอกับเพื่อนที่สะท้อนที่ผิวบน
อ๋อ อ๋อ
ความหนาของฟิล์มที่อาจารย์มีเนี่ยมันอาจจะทำให้ไอ้เจ้าสองคลื่นที่สะท้อนกลับขึ้นมาจากผิวบนผิวล่างเนี่ยเกิดอะไรก็ได้บางอันอาจจะมีการเสริมกัน แสงของเราก็จะเห็นสีนั้นชัด ถ้าอันไหนมาหักล้างกันสีนั้นก็หายไป
อ๋อ
นั่นเลยเป็นสาเหตุที่สบู่ทำไมเราถึงเห็นม่วงบางจุด
อ๋อ
น้ำเงินบางจุด เขียวบางจุด นั่นหมายความว่าอะไรก็ไอ้คือไอ้สีนั้นนั่นแหละมันเสริมกันให้เราเข้าตาเราเห็น
ค่ะ
ในขณะที่สีอื่นมันหักล้างกันไปแล้ว แล้วพอรู้ไหมว่าไอ้เจ้าการที่เรามีความรู้เรื่องการแทรกสอด นี่อาจารย์ใช้คำนี้นะ แทรกสอด คือมันมาแทรกสอดกันเนี่ยหักล้างก็ได้ เสริมก็ได้ เอาไปใช้ใน อุปกรณ์ในชีวิตประจำวันเราที่ไหน อาจารย์ก็ใช้พี่ปิญญาก็ใช้
ผมไม่ได้ใช้ครับ
<laughs> ก็คือ
แว่นตา
แว่นตานั้นถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยเวลาเรามองเผินๆไปเนาะก็จะเห็นเนี่ยแหละจะมีแสงที่ สะท้อนกลับเข้ามาเป็นสีม่วงๆเขียวๆนั่นแหละก็คือสิ่งที่เวลาเราไปตัดแว่นหลายๆคนก็จะได้ยินคำว่า
อ๋อ
multi coat ก็คือมัน coat หลายชั้นแต่มันจะมีอยู่ชั้นหนึ่งนี่แหละทำหน้าที่ลดแสงสะท้อนตอนนี้รู้ยังว่าลดแสงสะท้อนทำยังไงก็ไปเลือกการเคลือบฟิล์มบางๆบนกระจกที่เอามาตัดแว่นนี่แหละเพื่อลดแสงบางแสงที่เราไม่ชอบคำถามคือแล้วแสงไหนที่เราไม่ชอบ ก็คือแสงที่เรา sensitive มากๆก็มักจะเป็นแสงสีเหลืองๆแสงสีส้มๆเขาก็เลยพยายามจะ
อ๋อ
coat ให้ไอ้เจ้าแสงสีเหลืองๆส้มๆเนี่ยมันหักล้างกันไปเราก็เลยเห็นออกมาเป็นลักษณะออกม่วงๆเขียวๆโทนออกมาเย็นๆแล้วมันก็จะกวนตาน้อยลงทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดวันนี้
ม่วงๆโทนเย็นใช่ไหมครับ
ก็คือปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าการแทรกสอดของแสงในฟิล์มแล้วเราก็เอาไอ้เจ้าตัวนี้แหละมาประยุกต์ใช้ในการเคลือบแว่นตาเพื่อป้องกันแสืงสะท้อนนั่นเอง
อ ม ค่ะ
เข้าใจกันแล้วนะครับ